สวัสดีค่ะ ก็พบกับ DeawJoyChannel อีกแล้วนะคะ โอ้โห หายไปนานกับการทำคลิปนะคะ วันนี้ก็วาร์ปมาอยู่ที่ สุวรรณภูมิอีกแล้วนะคะ รอมานานมากสำหรับทริปญี่ปุ่นนะคะ 3 ปีกว่าๆเนาะ เกือบ 3 ปีครึ่ง ไม่ได้ไปญี่ปุ่นนะคะ
ใช่
ตอนนี้เราก็ถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเช็คอิน ไปโหลดกระเป๋าก่อนนะคะ แล้วก็ไปรอข้างใน
โอเค
ก็คือเราเช็คอินมาก่อนจากบ้านแล้วแหละเนาะ เช็คอินล่วงหน้ามาแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเข้า self service check in ปริ้นตั๋วอีกรอบนึง แล้วก็โหลดกระเป๋า เดี๋ยวเราจะลองเข้าตู้แบบ โหลดสัมภาระด้วยตัวเองนะคะไอ้วันนี้เราบินสายการบินไทยนะคะ flight ประมาณเที่ยงคืน นะคะ
5 ทุ่ม 59 นาที
<laughs> ใช่ค่ะเขาก็คือเวลาเขาทำเผื่อไว้กันกลัวคนลืมวันดูวันผิดใช่
เดี๋ยวหลงวัน
อันนี้ก็คือทำให้จำง่ายๆนะคะ เวลา 23:59 นะคะ ก็ประมาณเที่ยงคืนนั่นแหละนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวคลิปเนี้ยเราจะพาทุกคนไปแบบไปกิน ไปรีวิวกะกิน แล้วก็ไปเที่ยว แล้วก็ช้อปปิ้ง ในแบบสไตล์ของกินเที่ยวเดี่ยวกับจอยนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันตลอดทั้งทริปนี้เลยนะคะ
นี่นะครับปริ้นตั๋วปริ้น ด้วยตัวเอง
คือเราเช็คอินมาแล้วแหละแต่เราก็มาเป็นอีกรอบนึงได้ แล้วเดี๋ยวเราไปโหลดสัมภาระด้วยตัวเองตรงนั้นได้ปะ
เดี๋ยวเราไปโหลดสัมภาระตรงนี้นะครับ
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
เราผ่าน Immigration เข้ามาแล้วนะคะ ก็เหลือเวลารอขึ้นเครื่องอีกประมาณ เรา boarding time ประมาณ 5 ทุ่ม 20เนาะเราบินเที่ยงคืน ก็เหลือเวลาตั้ง2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงกว่าเนาะ
อือหือ
เดี๋ยวเราไปเดินเล่น หาอะไรกิน แล้วก็รอว่าอยู่ gate ไหน เพราะตอนนี้ gate ยังไม่ออกนะคะ
อือหือ
เดี๋ยวเราพามาอัปเดต ร้านในสนามบินสุวรรณภูมินะคะว่าที่ King Power แล้วก็ที่ร้านค้าด้านในของสุวรรณภูมิของขาออกนะคะ ระหว่างประเทศเนี่ยเขามีอะไรอัปเดตใหม่ๆบ้างเพราะว่าไม่ได้มาตรงนี้3 ปีกว่า
อืม
ตอนไปสิงคโปร์เราก็ไปดอนเมืองเนาะ เราไม่ตื่นเต้นกับดอนเมืองเลย
กลับหลังหัน
<laughs>
จะเห็นเลย
อะไรอะอ๋อหลุยส์วิตตอง
กุชชี่กับหลุยครับอยู่ตรงข้ามกันเลย
นี่
โอ้โหชาแนลกับคาเทียโอเค
เดี๋ยวพาไปอัปเดตเฉยๆไง
อันตราย
แต่ว่าเรายังไม่ได้ช็อปเราดูได้ก่อนดูเฉยๆ
อ่า โอเคครับ
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall. I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm Grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art.
Miracle Lounge นะครับ ของการบินไทย
วันนี้เราเข้ามารอใน Miracle Lounge นะคะ ใช้สิทธิ์ Serenade Platinum แล้วก็มีบัตรเครดิตของ
กสิกรแพลทินัมครับ
แล้วก็บินของ TG นะคะ ก็สามารถที่จะโชว์ boarding pass แล้วก็บัตรเครดิตสามารถเข้าฟรีได้อีกหนึ่งสิทธิ์ ตอนนี้เราถึงที่คันไซแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินเข้าไป จุดตรวจ เนี่ยค่ะ เดินเลยมาก็จะเข้าไปในอโรพลาซ่าก่อนนะคะ เดี๋ยวไป เข้าห้องน้ำแปรงฟันล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะคะ
มาแล้วครับ ฮารุกะ ฮารุกะ
ใช่
现在为各位乘客播报通知：受到琵琶湖线南草津至濑田站区间的铁道口确认影响，列车现发生晚点、停止运行的情况。根据后续运行状态，晚点时间可能发生变化，敬请谅解。
因琵琶湖线。
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นรถไฟ มาลงที่ชินไซบาชิเรียบร้อยแล้ว เราไม่หลงด้วย เข้ามาในห้างปาโก้นะคะ เปิดใหม่ อยู่ตรงไดมารุเลย
กาแฟ
อะไรเอ่ย
กาแฟ
กาแฟ
ใช่ไหม
Color of Coffee ใช่ เดี๋ยวเราเข้าที่พักลองไปขอ drop กระเป๋าก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ออกมาจากสถานีรถไฟชินไซบาชิแล้วนะคะกำลังจะเดินไปโรงแรม ก็ไม่หลงไม่หลงนะ มาได้อยู่นะ โรงแรมที่เราพักนะคะโซเทโซเฟรซ่าอินชินไซบาชิก็จะลงที่สถานีชินไซบาชิแล้วก็เดินเข้าซอยไปไม่ไกลนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดู ลากระเป๋ากันแบบนี้แหละ ถึงแล้วโรงแรมของเรา เราพักที่นี่นะคะเฟรซ่าอิน ชินไซบาชิ อันนี้มีตู้แลกเงิน เงินไม่พอก็แลกได้ บรรยากาศในโรงแรมนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินก่อน
เราเดินไปไหน
หาอะไรกินมื้อแรกของเราที่โอซาก้าวันนี้นะคะเราจะ
เกียบาชิ station นี่อยู่นี่
ใช่ อันนี้ JR
ตามหาร้านลับ
เราจะไปกิน เรียกว่าเป็นสตรีทฟู้ดชื่อดังของโอซาก้านะคะ เพราะว่า ร้านเนี้ยเขาดังใน Netflix แล้วเราดูรีวิวมาเราก็อยากมากิน ก็อยู่ไม่ไกลจากที่เราพักหรอก
ไกลนะ
ไม่ไกลหรอก อิซากายะโตโย ไม่
เจอแล้ว
ร้านเด็ดร้านดังแห่งสตรีทฟู้ดแห่งโอซาก้าดังใน Netflix
นี่นะครับร้านดัง ยืนต่อแถว1 ชั่วโมง โอเค
น่าดอง แล้วรอ1 ชั่วโมง เราอยู่กันที่ร้านอิซากายะโตโยนะคะ นี่ดูเมนูก่อน
ได้เรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
เอา
นี่ นี่
3เสิร์ฟไหมอ่ะ3คน อิซากายะโตโย ดูดิเข้าคิว1 ชั่วโมง
ชื่อร้านเลยนะ
อิซากายะโตโย
อ่า
เขาจะโชว์แล้วเขาจะโชว์แล้ว
อ่ะ
อ่ะก็ล็อตแรกผ่านไป
อุ้ย
เมื่อกี้ถ่ายทันไหมอ่ะ
ถ่ายไม่ทันเลยทีเดียว
อืม อันนี้เป็นเซตที่สอง บอกแล้วว่าอย่าสั่งตอนหิว
วูวาม
แต่มันอร่อยจริงนะเนี่ยดูหอยดิ เซตนี้ 2,400 เยนประมาณ
ตัว 8 3 24 800
700 800 บาท
โอ้
กินกับอันเนี้ยอร่อย เนี่ย
ต้นหอมเนาะ เข้ากันได้แต่ต้นหอมเขาหวานมากเลย
ปลาดิบรวม ซูชิหน้าล้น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 ทะลักทะลักทะลัก
เห็นข้าวไหม
อันนี้เราสั่งแบบ3 portion นะคะ3เสิร์ฟอ่ะ
มีอะไรบ้างก็ไม่รู้มีทูน่ามีหอย เม่นมีไข่ปลาแซลมอน
นี่ดูทูน่าเขาก่อน อันนี้แบบ fat fat อันนี้แบบไม่ fat นี่อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย ชอบแบบนี้
อ่ะชิม อ้าวเป็นไง
ของโปรดน้องดอมมาถึงนี่ก็ต้องสั่ง กินให้หมดทุกเมนูที่มี นี่
ราคาก็หลักร้อยเยนเนาะ
เท่าไหร่
ประมาณ1,000 เยนก็300กว่าบาท200กว่าบาทเอง
อันนี้ประมาณ200-300ก็ไม่แพงอันนี้ก็ประมาณถ้ารวมหอยด้วยก็ประมาณ700เนาะ
อันนี้แพง800
แต่มันมีอูนินะบ้านเรา800กินอูนิได้เหรอไม่ได้
ไม่ได้หรอก
มึงนำเข้ามา
ฮะลุง ไม่เอานะ นี่ครับเบื้องหลังนะครับ ลุงโชว์ลุงโชว์ลุงจะเผาปลาโชว์ แต่ผมเผาไป2 ขวดแล้วเนี่ย
เนี่ย
อันนี้อะไรครับ
เป็นเหมือน
เมนูลุงเผาโชว์
โทโร่เผาอ่ะใช่ไหม
ทูน่าเผา
ทูน่าเผา
ลุงเผาโชว์ จากว่า
นี่เลยค่ะกำลังเผาอยู่ดู
กำลังเผาอยู่ครับไกลๆ เดี๋ยวผมมีคลิปให้นะครับตอนเผาแต่ตอนนี้ผมโดนเผาแล้ว2 ขวดแล้วเนี่ย สั่งไป2ไกด์ เพื่ออะไรวะ
มาแล้ว รอ1 ชั่วโมงกับอีกครึ่งชั่วโมง
มาแล้ว
หลังจากที่ลุงเขาย่าง
ไม่ได้ครึ่งชั่วโมงอีกชั่วโมง
1ชั่วโมงรอเข้าร้านแล้วก็อีก1ชั่วโมง รอลุงเขาทำนะคะ
รอลุงเผา
รอลุงเผา
เราก็เผาหัวไป2ขวด
เราก็เผาไป2ขวด อันนี้เป็นเมนู
signature
signature recommend ของทางร้านเลยนะคะ เป็นทูน่าเนาะ เป็นปลาทูน่าเผา นุ่มหอม
นุ่ม
รสชาติเปรี้ยวๆอ่ะ
หอม หอมแบบ
เหมือนเขาใส่ ส้มยูสุเนาะ เหมือนบีบยูสุลงไปด้วยอ่ะ
ในซอสเขาอะ น่ามีส้มยูสุ สดชื่น
จานนี้กี่เยนคะ
น่าจะประมาณ800เยน
800หรอ โอเคไม่แพง
ไม่แพง
หมดนี้ก็น่าจะ10,000 เยนได้ไหม
เกิน
<laughs> ไม่อยากให้ดูหน้าเลยตอนนี้หน้าแดงมากเลย กินเบียร์ไป2ขวด <laughs>
ครับ
โอเค อันนี้นะคะก็ใครมาโอซาก้านะคะ แวะมาให้ได้เลยนะคะ
แนะนำเลย
อิซากายะ เป็นร้านสตรีทฟู้ดอยู่ที่โอซาก้านะคะ
ดังมากครับใน Netflix
อิซากายะโตโย อยู่สถานี เคียวบาชิ
เอบาชิจะนั่ง
นะคะนั่งรถไฟสายสีเขียวนากาโฮริมานะคะ
ไม่จะนั่ง JR ก็ได้
JR ก็ได้ ลงเคียวบาชินะคะ เดินมานิดเดียว จากสถานีประมาณ500เมตรถึงเลย
แต่เรามาจากชินเทบาชิเรานั่งสีเขียว
ใช่ เรามาจากที่พักเราอะนั่งสีเขียว
เขียวต้องอ่อนด้วย
ใช่
ผมจะมารีวิวโรงแรมนะครับ ชั้น2อันนี้ โอ้โหมีตู้กดไอติมครับไฟติดอัตโนมัติ ไฮเทคครับสมกับเป็นญี่ปุ่น อันนี้เป็นห้องซักผ้านะครับ ใครที่เอาผ้ามาเยอะหรือว่าซื้อเสื้อใหม่นะครับ มาซักได้เลย แต่ มีภาษาอังกฤษครับ ภาษาญี่ปุ่นด้วย จะบอกว่าอังกฤษเก่งมากด้วยญี่ปุ่นไม่รู้เรื่องเลยครับ สรุปต้องใส่ต้องขนไปซักที่ห้อง อันนี้มีตู้หยอดน้ำนะครับ ก็ราคาก็เหมือนเซเว่นทั่วๆไป110 เยนน้ำเปล่า600 ml นะครับ ก็อันนี้เป็นน้ำ แอลกอฮอล์ มีเบียร์ด้วยซูเปอร์ไดก็มีนะครับ300 เยนก็ประมาณ เกือบร้อย อันนี้มีเครื่องซักผ้านะครับ เครื่องซักผ้านี้หยอดเหรียญเนาะ6 กิโล3 กิโลนะครับ3 กิโลน่าจะเป็น30 นาทีเนี่ยนี่ผมแปลเก่งไหม มั่วครับไม่ได้เรียนมา30 นาที100 เยนโอ้ ก็โอเคนะ ต้องพึ่งลูกครับเดี๋ยวพาลูกมาซัก ห้ามใช้ อะไรสักอย่าง แล้วซักยังไงวะ หรือเขามีใส่ไว้ให้อยู่แล้วหรือยังไง อันนี้เราก็ไม่แน่ใจครับ เขามีให้ไหม เดี๋ยวต้องลองดูครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องพักเรา วันนี้เราพักห้อง เลขที่ เอาไปติดตามดูได้นะครับ221นะครับ ก็เป็นระบบ คีย์การ์ดนะครับ เข้ามาในห้องก็จะมี เหมือนที่เก็บเสื้อผ้านะครับมี อันนี้ผมเก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว ก็จะมี เข้ามาก็จะมีกระจกนะครับอุ้ย เจอคนหล่ออีกแล้ว มีกระจกแล้วก็นี่เป็นห้องน้ำนะเดี๋ยวรีวิวห้องน้ำที่หลัง อันนี้เข้ามาเป็นขวามือก็มีตู้เย็นนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกมีแก้วกาแฟมีกาน้ำร้อนมีไดร์เป่าผม อันนี้ก็เป็นกระเป๋าของพวกเรานะครับ นี่อันนี้เตียงของลูกชาย อันนี้เป็นเตียงของลูกชายเป็นแอร์ครับตอนนี้ปรับเป็นแอร์อยู่ นะครับ ตอนนี้คุณเสียพรก็เรียบร้อยแล้วสลบ เมื่อคืนบินมาเนี่ยไม่ได้นอนเลยนอนไม่หลับเลยครับทีวีเราก็เปิดไปแล้ว แต่ เราใช้ไม่เป็น อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ เปิดเข้าไปดูครับอุ้ย อ้าวโอ้เขาดึงครับ โง่อีกแล้ว นี่ครับ ก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่น มีถ่ายหนักเหมือนเดิม ที่นี่เป็น ห้องน้ำ กดปุ่มนะครับกดปุ่ม ก็มีถ่ายหนักอ่ะขอเปิดดูหน่อย โอเคครับสะอาดสะอ้าน มีอ่างล้างหน้ามีแก้วน้ำมีผ้าขนหนูนะครับห้องนี้สำหรับนอน3 คนนะอันนี้มีล้างมือมีผลิตภัณฑ์ของเขานะครับมีสบู่ยาสระผม ที่นี่เขาจะมีโลชั่นให้ด้วยแล้วก็มีอ่างอาบน้ำนะ รีวิวเตียงหน่อยไหมครับ นุ่มไหมครับ เตียงญี่ปุ่นเขาก็จะเป็นเตียงไซส์5 ฟุตมาตรฐานของเขาละ แล้วก็จะมีเตียงแยกเป็น3 ฟุตครึ่งนะครับน้องดอมนอนคนเดียว ห้องก็สไตล์นี้ครับประมาณนี้
Let's go.
นี่ครับมาถึงไฮไลท์แล้ว เรามาถึงไฮไลท์แล้ว
เออทำไมเขาต้องมากระจุกกันตรงนี้ด้วยไม่เข้าใจอ่ะ
แล้วมึงมาทำไมอ่ะ
ก็มา
เออ นั่นแหละเขาก็มาเหตุผลเดียวกับเรานี่แหละ
I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me.
เป็นไงบ้าง
ไปหาอะไรกินดีกว่าทางของเรา อากาศเย็นสบาย10 กว่าองศา
ใช่ นี่ครับ
คนเยอะมาก
มวลมหาประชาชนทั่วโลก ดึกดึกดึกมันอาจจะคนน้อยกว่านี้เนาะ
ใช่แต่ไม่น่านะไม่น่ารถนะน่าจะอย่างนี้แหละ
<laughs> นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ
กลับมาคึกคักแล้ว
คึกคักเกิน ซาลาเปาไหมลองท้องท่านลูกไหม
ไม่เอาอะไปหาอะไรกินก่อนเลย
นี่นะฮะ ร้านที่เราคุ้นเคย ไม่ได้กินเลยวันนี้กาแฟ นี่นะฮะเป็นปู
เขาปิดแล้วเห็นเปล่า
ปู
โซวาวนะจ๊ะ thank you
มาวันแรกนะครับ ไม่ได้กินนะครับ
นี่ดูก่อนดูก่อนดูน่ากินไหม
อ่ะ
ดูดิ
โอ้โห ไม่ได้กินครับวันแรก ไม่เป็นไร เดินออกไป แต่วันนี้ไม่ได้กินกาแฟ เสียใจมากเลย โอเคครับเดี๋ยวดูต่อไปนะครับ
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกิน
กินอะไรดี
ก็
ถึงแล้วเนี่ยราเมงมังกร
กินราเมงไหมล่ะ
แล้วแต่
ของทอดเสียบไม้ก็น่ากินนะ
โอ้ นี่นะครับ
เข้าแถว
ทาโกยากิทาโกยา
กินบะหมี่ก่อนแล้วค่อยกลับมา
ทาโกยากิ
กินร้านนี้เดี๋ยวเราวันทีนี้เราลองมากินร้านนี้เนาะ
นี่นะครับดูคนเข้าคิว ร้านลุงหน้าดุของทอดเสียบไม้ อันนี้ตรงโดตงบุรีนะครับ คนเยอะมากเข้าคิว ว่าแต่ อันนี้ก็เป็นทาโกยากิเหมือนกัน ไปเรื่อยไปเรื่อย
Go. Yeah.
ดูต่อไปครับเราจะกินอะไร
I gotta have it. I ain't
แต่มันมีเยอะนะครับ ของกินแถวนี้
gotta grab it. Fuse like a magnet.
เพียบมาก
Have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine.
ต้องเข้าแถว
Stay in power for a long time.
นี่ราเมงมังกรครับ เห็นแล้วถึงแล้ว
Me the ball, I'm a really big hitter. Big picture.
สงสัยวันนี้จะจบร้านนี้ครับ
ตอนแรกเราจะกินราเมนรอรอรออยากรอเดี๋ยวเราเดินมาเนื้อย่างก่อนจัดหนักก่อนวันแรก
ได้ห้องกินแล้วครับ
ใช่
ส่วนตัวมาก
มา
นี่ครับ อาหารว่างเตา นี่นะฮะน้ำจิ้มเนื้อเรา
ร้านอะไรนะลืมแล้วอะ
เออ
เปิดดูชื่อร้าน
เขาดูชื่อร้านอยู่ ผมรีวิวเลยเนี่ย ผมสั่งไฮบอลหนึ่งแก้ว
มิซูรุเนื้อย่างเนื้อย่างมิซูรุอยู่เส้นโดโตโมริ
อะไรนะ โดโตโมริ
ติดกับแฟมิลี่มาร์ท
อันนี้อะไร
ที่มันจะมีรูปแบบรูปเขารูปหน้าวัวยื่นออกไปอ่ะ
วัว อันนี้อะไร
มันจะเป็นร้านเล็กๆ อันนี้เป็นโค้กผสมคอพิสแลคโต นี่ของพี่เดชเป็นไฮบอล
อันนี้อ่ะ
เป็นโค้ก
โค้ก
เดี๋ยวเรามาดูอาหารที่สั่งเมื่อกี้สั่งผ่านแท็บเล็ตไปนะคะ น่าจะเป็นเหมือนในเมนูนี้เลย ไม่ร้านนี้จะเป็น à la carte นะสั่งแบบสั่งแยกไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็คือเลือกสั่งได้ว่าจะเอาแบบไหนแล้วก็ที่สำคัญคือแบบห้องที่เราได้นั่งเป็นห้องแบบส่วนตัวนะพี่เดี่ยวเนาะ
มีประตูปิดมิดชิด
ใช่ดีตรงนี้แหละ เดี๋ยวรอเนื้อที่เราสั่งมาแล้วเดี๋ยวมาดูไหนขอชิมอันนี้หน่อย
อ้าว โดนตอด
ได้อยู่นะ
โอเคครับ
นี่ดูน้ำจิ้ม คือคนญี่ปุ่นเขาจะไม่เหมือนกินเนื้อบ้านเรานะ ที่จะแบบว่ามีน้ำจิ้ม เติมพริกเติมกระเทียมอะไรเงี้ย คือของเขาก็จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นน้ำมันงาปะไม่ใช่เป็นน้ำเนี่ยเป็นน้ำจิ้มของเขาสักอย่างนี้แหละ อันนี้ยูสุ อันนี้เลมอนเนตอันนี้เกลือพริกไทย
โอเค เดี๋ยวรอดูของที่เราสั่งไปครับ อาหารเรามาแล้วบางอย่าง อันนี้ซุปกิมจินะ นี่นะครับ ซุปกิมจิ อันนี้อะไรนะ เนื้อตุ๋นเทนเดอร์ลอย เป็นตุ๋นแบบแห้งๆนะครับ ตุ๋นแห้ง อันนี้กิมจิ อันนี้ทีเด็ดเลยนี่เสียพรชอบ กระเทียมดองน้ำมันงา
ลองชิมดิอร่อยตายพี่เดี่ยวไม่ต้องย่าง
ไม่ย่างไม่ย่าง เป็นไงลูก กินได้ไหมลูก
เผ็ดมาก
เผ็ดเผ็ดกระเทียมเผ็ดมาก
บ้านกินกระเทียม
นี่ครับ เนื้อตุ๋น โอเค เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับ คือ เนี่ย
จอยก็ไม่รู้อ่ะ
มันมีป้ายบอกครับ แต่อ่านไม่ออก
คือสั่งไปอ่ะ มันก็จะเป็นพวกคารูบิอะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวก tenderloin เป็นคารูบิ แล้วก็เป็นเนื้อแบบว่า เนื้อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น คารูบิสไลด์อ่ะ เอาเป็นว่ารวมๆแล้วก็คือเนื้อย่าง
อิรามิ
เราเรียกไม่ถูก
อิรามิ
แต่ที่รู้ๆคือเขาบอกว่าเนื้อดีมาก อร่อยมาก
ข้าวมา
ข้าวผู้ใหญ่แบ่งกันพ่อลูกสองคน
อันนี้อ่านว่าอิรามิ
แม่งยังไงวะ
อีลามิ
อิรามิ
อีลามิ อ๋อ ดอมอ่านถูก ดอมอ่านบอกว่าชื่ออีลามิ
แต่ตัวนี้น่าจะเป็นว่ามีนะถ้าหนูอ่านถูกเพราะว่า ระหว่าง
อ่ะ ข้าวแบ่งกันนะพ่อลูก
เลขสาม
อาจารย์ให้แม่สิคะ
กดยังไงวะ
ขนาดรูปข้าวนะ มันมีหลายไซส์
นี่ครับ เนื้อครับ
นี่ดูนี้ด้วย สั่งอะไรไปก็ไม่รู้
ไม่รู้มันเนื้ออะไร ส่วนไหนไม่รู้
สั่งไปรัวรัวรัวเลย
นี่นะครับ ลองดูนะ
เป็นไงนุ่มไหม
นุ่มครับ หอม หอมยอดค่ะละลายในปาก สุดยอดครับ
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight.